ขอถ่ายด้วยคน
โอเคอ่ะ
โอ้ ผมก็แค่ตังค์ขอครับ
ผมแค่จะมาขอตังค์ไปกินเหล้า
ผม ผมขอแค่มาขอตังค์ไปกินเหล้าครับโอ้ไม่ใช่ครับผมจะขอตังค์ไปกินข้าวครับ
อุ้ยเล่นมุกไม่คมเลย
เล่นมา
เอาเอาเอาไปขออีกครั้งหนึ่ง
โอ้ผมว่าจะมาขอตังค์ไปกินเหล้าครับแต่เออไม่ครับผมจะขอตังค์ไปกินเหล้าครับเออ
เอ้ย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 ้
เฮ ย
เห็นไหมลูก สงสารเขาหน่อยลูก
เอาใหม่ไหม
ถึงเขาจะพูดไม่ชัด เอาละครับวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
สุ่มครับ
สุ่มเกมอะไร
Genshin Impact ครับ
คือมันจะมีตัวไหนบ้างเอาอธิบายสิเอากดกดกดไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูผ่านนี่ก็ได้กดเลยเอากดเอากดพร้อมกันเนี่ยเอากดพร้อมกันเอา
สาม
สองหนึ่งเอ้ยอาชา อาชาไอ้ม่วง
โอ้ยสีทองโอ้โถ
เกลือบ่สีม่วง เออไม่ได้สักอันเลยบ่ เฮ้ยเฮ้ย เย้ เย้เย้วู้ฮู้ วู้ฮู้ ครั้งเดียวจอดเป็นไง เออ วู้ฮู้ เฮ้ยพี่ต้องจะปั้นตัวนี้แหละอ่า
หนูอยากได้
เปลี่ยนมุกได้ยังตัวนี้ โทมะโทมะโอ้โหอย่างเท่โอ้อย่างเท่ไหนดูโอ้โห โอ้ย โอ้พี่ต้องครั้งเดียวโอ้
ขอนั่งเล่นบ้าง ลองลองเล่นดูบ้างนะ อยากเล่นเป็นเน็ต ต้องต้องเติมยา ทำไม
โอ้ตีแทบไม่เข้า อ่าพี่นกยูงทำอะไรครับ
แพ็คเนื้อหมูค่ะ ใส่ไว้ในตู้แล้วก็จะใช้ได้นานขึ้น
มาดูครับความพยายามของ พี่บุญ
แพ็คเนื้อค่ะ
นี่เราก็ได้โต๊ะมาใหม่ด้วย ซื้อมา